สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราขอบพระคุณพระเจ้าเป็นพิเศษนะครับที่เราจะมีโอกาสใคร่ครวญพระธรรมโฮเชยาบทที่สิบสองข้อที่สิบสี่นะครับโฮเชยาสิบสองข้อที่สิบสี่พระคัมภีร์ว่าอย่างนี้บอกว่า เอฟราอิมทำให้พระองค์โทมนัสอย่างขมขื่น ดังนั้นพระองค์ทรงให้กรรมของการฆ่าคนติดอยู่กับเขา และองค์เจ้านายจะทรงตอบแทนการสบประมาทของเขา พี่น้องครับพระคัมภีร์วันนี้อยู่ในพระธรรมโฮเชยาเนี่ยโฮเชยาเนี่ยเขียนมาเพื่อเตือนคนอิสราเอลแล้วก็ลงแบบกล่าวโทษว่าถึงพระเจ้าจะทรงลงโทษอิสราเอลภาคเหนือแล้วนะครับเอฟราอิมเนี่ยเป็นตัวแทนของอิสราเอลภาคเหนือหลังจากโซโลมอนสิ้นพระชนม์แล้วเนี่ยนะครับประเทศอิสราเอลก็แบ่งเป็นสองประเทศเลยภาคเหนือกับภาคใต้ภาคเหนือเรียกว่าอิสราเอลนะครับภาคใต้เรียกว่ายูดาห์แต่หลายครั้งพระคัมภีร์ก็ใช้คำว่าเอฟราอิมเนี่ยเพื่ออธิบายหรือเป็นตัวแทนของประเทศภาคเหนือนะครับ พระเจ้าทรงเสียใจมากนะครับสำหรับอิสราเอลภาคเหนือเพราะว่าเขาเลือกจะทิ้งพระเจ้า เขาทำให้พระเจ้าเสียพระทัยแล้วก็หรือทำให้พระเจ้าโกรธด้วยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระเจ้าทรงช่วยเขาเนี่ยแล้วก็ให้เขาตั้งประเทศและอยากให้เขาเชื่อฟังพระองค์แต่กษัตริย์ของเขาเนี่ยนะครับกลับเลือกที่จะให้ประชาชนไหว้รูปเคารพ เนื่องจากกษัตริย์ของเขาเนี่ยครับไม่อยากให้คนอิสราเอลเนี่ยลงไปที่พระวิหารที่โซโลมอนสร้างซึ่งอยู่ที่เยรูซาเล็มเป็นประเทศยูดาห์ทางภาคใต้ ไม่ให้พวกเขาไปนมัสการพระเจ้าที่นั่น สาเหตุเพราะว่ากลัวว่าคนทางภาคเหนือที่ไปนมัสการพระเจ้าที่พระวิหารที่เยรูซาเล็มแล้วเนี่ยเขาจะเอาใจออกห่างกษัตริย์ทางภาคเหนือดังนั้นกษัตริย์ภาคเหนือก็เลย สร้างรูปเคารพสร้างวัวทองคำขึ้นมาแล้วก็ให้คนอิสราเอลเนี่ยที่ภาคเหนือไม่ต้องไปนมัสการพระเจ้าที่วิหารแล้วให้นมัสการวัวทองคำให้นมัสการรูปเคารพแทนสิ่งเหล่านี้ทำให้พระเจ้าโกรธมากทำให้พระเจ้าเสียใจด้วยว่าเอฟราอิมหรือว่าอิสราเอลภาคเหนือตอบสนองพระองค์ตอบสนองพระคุณของพระเจ้าตอบสนองการช่วยเหลือของพระองค์แบบนี้หรือพระองค์ช่วยเขาตั้งแต่ออกจากอียิปต์เลยเขาอยู่ที่อียิปต์เนี่ยเขาตอนแรกเขาก็ดีแต่สุดท้ายอียิปต์บังคับเขาให้เขากลายเป็นทาสแล้วก็ถ้ามีลูกชายเนี่ยนะครับให้โยนแม่น้ำไนล์ได้ให้ใครก็ได้จับโยนลงแม่น้ำไนล์ได้เลยไม่ผิดกฎหมาย และพวกเขาขมขื่นมากแล้วเขาอธิษฐานพระเจ้าใช้โมเสสช่วยเขา ให้เขาออกจากอียิปต์ได้ผ่านอยู่ในถิ่นทุรกันดารพระเจ้าเลี้ยงดูเขาช่วยเหลือเขาตลอดทุกอย่าง จนพระเจ้าใช้โยชูวานำเขาเข้าแผ่นดินคานาอันได้สำเร็จ เขาตี ชนชาติต่างๆทั้งหลายที่พระเจ้าต้องการลงโทษเนี่ยออกไปได้หมด เวลาที่เขาเชื่อฟังพระเจ้าอวยพรเขาพระเจ้าอยู่กับเขาแต่เวลาที่เขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าก็ให้เขาพ่ายแพ้ยกตัวอย่างที่เมืองไอ พระองค์อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จทั้งนั้นเลยแต่ในที่สุดเขากลับเลือกที่จะไม่นมัสการพระเจ้าเลือกที่จะไม่ให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าของเขาอ่ะเขากลับเลือกเลือกอะไรเลือกเงิน เลือกความสำเร็จความสะดวกสบาย เขาบอกว่าข้อที่แปดเขาบอกเขามีเงินเยอะแล้วเขาก็หาเงินมาแล้วเขาก็ด้วยวิธีการโกงคนอื่นนะครับเขาหลอกลวงคนอื่นนะอยู่ในข้อข้างบนเนี่ยนะครับน่าจะเป็นข้อที่สี่นะครับเขาโกงคนอื่นมานะครับเขาเขาไม่สนใจเลยนะครับนะเขา เขา เขาโกงตาชั่งนะครับไม่ใช่ข้อที่สี่ขอโทษนะครับน่าจะเป็นข้อที่เจ็ดนะเขาเป็นพ่อค้าที่โกงตาชั่งเพื่อจะได้เงินมาตอบสนองความต้องการของเขาแล้วเขารู้สึกปลอดภัยการมีเงินมีอำนาจนะครับแต่ว่าในที่สุดพระเจ้าไม่โอเคพระเจ้าเสียใจมากพระเจ้าให้บัญญัติสิบประการแต่เขาไม่สนใจ เขาสนใจตัวเองพระเจ้าให้บทบัญญัติเพื่อเพื่อจะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแต่เขากลับกดขี่ข่มเหง เอาเปรียบคนอื่น เขาหาทรัพย์สมบัติด้วยการโกงด้วยการทำร้ายด้วยการหลอกลวงนะครับดังนั้นนี่เป็นเหตุทำให้แบบ กับพระเจ้าเขาก็ทิ้งกับชีวิตของมันเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่อยู่ในความยากลำบากเขาก็ไม่เห็นใจเขาก็เอาเปรียบเขาก็ข่มเหงทำร้ายคนที่ไม่มีเงินคนที่ไม่มีอำนาจพวกเขารุมกันรังแกแล้วแย่งของเหล่านั้นมาเป็นของของเขา ทำให้พระเจ้าโกรธมากนะครับพี่น้องครับเราเองโฟกัสอะไรอยู่ในปัจจุบันนี้เราเองเคยอธิษฐานใช่ไหมครับแล้วพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานของเราใช่ไหมครับเราเคยมีปัญหาและพระเจ้าช่วยเราอ่ะแล้วเราลืมพระเจ้าเลยต่อไปนี้หลายๆครั้งเนี่ยโดยเฉพาะเศรษฐกิจแบบนี้หลายหลายคนลืมพระเจ้าบางคนหาเงินหาความสำเร็จของตัวเองหาชื่อเสียงของตัวเองแล้วรู้สึกว่าเราปลอบใจด้วยสิ่งเหล่านี้แล้วเรารวยขึ้นเรามั่นคงขึ้นเราดีขึ้นเราเก่งกว่าคนอื่น โอ้อย่างนี้ทำให้พระเจ้าเสียใจทำให้พระเจ้าโกรธนะครับ แล้วถ้าเป็นแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะทรงปล่อย คำว่าพระเจ้าทรงปล่อยหมายความพระเจ้าจะไม่ช่วยเขาแล้วพระเจ้าจะไม่ยับยั้งเขาแล้วแต่เขาทำผิดแบบนี้พระเจ้าปล่อยเขาเลยทำไปเต็มที่เลยแล้วรอวันการลงโทษของพระเจ้าอย่างเดียวอันนี้น่ากลัวมากเมื่อก่อนเนี่ยพระเจ้าไม่ปล่อยพระเจ้าให้คนมาเตือนเขาพระเจ้าให้เหตุการณ์บางอย่างสะกิดให้เขารู้ตัวแต่ตอนนี้พระเจ้าจะปล่อย ปล่อยให้กรรมของการฆ่าคน ความชั่วร้ายที่เขาทำอ่ะเขาข่มเหงคนอื่นเขาเอาเปรียบคนอื่นเขาหลอกลวงคนอื่นเขาทำให้คนอื่นโกรธขมขื่นแล้วแก้แค้นไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไม่มีความยุติธรรม มันเหมือนกับการฆ่าคน ให้กรรมอันเนี้ยความบาปอันเนี้ยติดอยู่กับเขาแล้วรอวันที่พระเจ้าลงโทษเขา น่ากลัวมากหมายความว่าเอฟราอิมต้องเดินไปถึงสุดที่พระเจ้าจะต้องลงโทษเขาจริงๆล่ะเขาจะไม่มีโอกาสกลับใจเพราะพระเจ้าปล่อยเขาแล้ว ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ องค์เจ้านายนี่เป็นองค์เจ้านายหมายถึงเป็นเจ้าชีวิตอ่ะเป็นพระเจ้าที่เป็นเจ้าของชีวิต ไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่ที่แค่สำหรับการบูชาแต่เป็นพระเจ้าที่ ให้ชีวิตก็ได้เอาชีวิตก็ได้เป็นพระเจ้าที่เป็นเจ้าของชีวิตทั้งมนุษย์ของสัตว์โลกของทูตสวรรค์ทุกอย่างที่พระองค์ทรงสร้างพระองค์เป็นเจ้านายเหนือเป็นเจ้าชีวิตเหนือ นี่นี่บอกพระองค์ที่เป็นเจ้าชีวิตจะตอบแทนการสบประมาทของเขาอีกฉบับหนึ่งบอกพระเจ้าจะตอบแทนเขาด้วยความอัปยศให้เขาเนี่ยได้รับความอับอายนะเพราะว่าเขาทำให้คนอื่นอับอายทำให้คนอื่นเนี่ยเจ็บปวดทำให้คนอื่นเนี่ยนะครับไม่มีทางออก แล้วเขาก็หลอกลวงพระเจ้าแล้วก็ทำให้พระเจ้าเสียใจ เหมือนกับเขาทำให้พระเจ้าอับอาย เพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าแต่เขาไม่ให้เกียรติพระองค์เขาเอาเกียรติที่พระเจ้าเอาการช่วยเหลือของพระเจ้าไปยกให้รูปเคารพเขาไปนมัสการรูปวัวทองคำแล้วก็บอกนี่คือพระเจ้าของเขานี่คือพระเจ้าที่อวยพรเขาแต่แท้จริงคือพระเจ้าพระเยโฮวาที่เป็นองค์เจ้านายเนี่ยอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเขาแต่เขาไม่เอา เขาโกหกตัวเองเขาหลอกตัวเองเขาปฏิเสธพระเจ้าดังนั้นต่อไปนี้พระเจ้าจะให้เขาอับอายพระเจ้าใช้อัสซีเรียเนี่ยนะครับมาทำลายประเทศอิสราเอลทางภาคเหนือและพวกเขาจะต้องตกไปเป็นเชลยแล้วอัสซีเรียเนี่ยนะครับกระจายเขาออกเอาหลายคนออกจากพื้นที่ในสิบเผ่าข้างบนเลยแล้วย้ายไปอยู่ที่อื่นๆนะครับกระจายเขาเหล่านั้นไปเสร็จแล้วเอาคนชนชาติอื่นเข้ามาอยู่ในดินแดนของของพวกเขาแทน แล้วพวกเขาอยู่ที่นั่นเนี่ย ความจริงเขาคิดว่าเงินทองที่เขามีเยอะนะครับจากข้อที่แปดถ้าเราไปอ่านดูนะ ความจริงที่เขาได้ได้เงินเยอะจากข้อที่เจ็ดข้อที่แปดด้วยการโกงคนอื่นด้วยการกดดันกดขี่ข่มเหงคนอื่นด้วยการเอาเปรียบคนอื่นเนี่ยจะช่วยเขาไม่ได้ ที่เขาเคยภูมิใจว่าเงินจะทำให้เขาปลอดภัย เขาไปจ้างอียิปต์เขาไปซื้อเพื่อนเขาไปเขาเอาของกำนันไอ้เงินเนี่ยไปเอาเป็นของกำนันให้กับอัสซีเรียแต่สุดท้ายอัสซีเรียก็ไม่แคร์เขาอัสซีเรียก็หักหลังเขาเหมือนที่เขาทรยศพระเจ้านั่นเอง เขาไปไหว้รูปเคารพแล้วเขาบอกว่ารูปเคารพดีมากปกป้องเขาอวยพรเขาแต่ในที่สุดตอนที่อัสซีเรียมาตอนที่เขาอยู่ในวันแห่งการพิพากษาของพระเจ้าเนี่ยพระเหล่านั้นช่วยเขาไม่ได้รูปเคารพเหล่านั้นช่วยเขาไม่ได้เขาจะอับอายเขาจะเสียใจหรือเขา รู้สึกว่าที่เขาทำทั้งหมดมันกลายเป็นศูนย์เปล่าเพราะอะไรเพราะว่าเวลานั้นสิ่งที่เขาเทิดทูนว่ามีคุณค่ามันกลับช่วยเขาไม่ได้สิ่งที่เขาคิดว่ามันถูกมันกลับกลายเป็นสิ่งที่ผิด แล้วสิ่งที่พระเจ้าช่วยเขาเขากลับไม่คิดถึงเขาไม่ขอบคุณพระเจ้าเขาไม่ได้นมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริงไม่ได้เชื่อพระเจ้าองค์เดียวแต่เขาควบรวมความเชื่อทั้งหมดแล้วเขาคิดว่าเขาเป็นคนที่โชคดีที่มีทั้งพระเจ้ามีทั้งรูปเคารพ คนต่างชาติมีแค่รูปเคารพไม่มีพระเจ้าแต่เขาสามารถมีทั้งพระเจ้าและมีรูปเคารพ แต่พระเจ้าบอกว่านี่ในที่สุดเขาจะอับอายเพราะวิธีคิดของเขาเพราะความมั่นใจผิดๆเพราะการดำเนินชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความโลภ แล้วเห็นแก่ตัว ดังนั้นพระเจ้าจะทำให้เขาอับอาย พระเจ้าจะตอบแทนเขา นะจะมีคนมาสบประมาทเขาจะมีคนเอาเกียรติของเขาไปมีคนทำให้เขากลายเป็นทาสมีคนทำให้เขากลายเป็นคนที่ไม่เหลืออะไรเลย นะเฉพาะข้อหนึ่งบอกว่าเขาวิ่งตามลมตะวันออกซึ่งเป็นลมที่ทำร้ายพืชผลของเขาทำให้เขาเกิดความเสียหายการดำเนินชีวิตอย่างของเขาเนี่ยที่ทำให้พระเจ้าโกรธทำให้พระเจ้าเสียพระทัยการทอดทิ้งพระเจ้าเนี่ยนะครับ ไปเอาพระอื่นมาเป็นพระเจ้า นั่นคือการวิ่งตามสิ่งที่ทำให้ตนเองเสียหายนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราเองจะใคร่ครวญชีวิตของเรานะครับอย่าให้เราเป็นเหมือนอิสราเอลในตอนนี้ ที่พระเจ้ามาถึงจุดที่พระเจ้า คือตัดสินใจแน่วแน่ว่าเขาจะต้องถูกลงโทษพระเจ้าปล่อยเขาแล้วพระเจ้าให้เขาทำบาปเต็มที่อย่างที่เขาอยากกบฏเขากบฏเลยเขาอยากจะเอาเปรียบคนอื่นหลอกเอาเลยถึงเวลาพระเจ้าจะคิดบัญชีทุกต้นทั้งต้นทั้งดอกทุกอย่างเลย และเขาจะอยู่ในความอับอายอยู่ในความยากลำบาก เพราะว่า เขาสบประมาทพระเจ้าเขาก็จะต้องถูกสบประมาทด้วย ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับพระเจ้าของเรามีน้ำพระทัยที่จะช่วยเหลือเราจริงๆเพียงแต่เราจะต้องยึดมั่นในความเชื่อของเรา ให้เกียรติพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าไม่นับถือ สิ่งอื่นเป็นพระเจ้าแม้กระทั่งตัวเราแม้กระทั่งความสำเร็จแม้กระทั่งเงินทองแม้กระทั่งแฟนแม้กระทั่งลูก พวกนี้ไม่ใช่พระเจ้านะครับเรารักเขาก็ใช่แต่ว่าเราต้องรักพระเจ้าและยำเกรงพระองค์มากกว่าพระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นองค์เจ้านายเป็นเจ้าชีวิตพระองค์เป็นผู้ที่ผลักดันทำให้เราประสบความสำเร็จพระเจ้าเป็นผู้ที่ช่วยเราไถ่เราออกจากบาปแล้วก็เป็นผู้ที่ปกป้องเราในวันแห่งการพิพากษาเพราะว่าเราเองก็ทำบาปอยู่ทุกวันแต่พระโลหิตของพระองค์จะคุมกายเราฉะนั้นเราทิ้งพระเจ้าไม่ได้เราทำให้พระเจ้าโกรธไม่ได้เราทำให้พระเจ้าเสียพระทัยไม่ได้ นะเราไม่ควรทำถ้าเรารู้ตัวเราทำเรารีบสารภาพบาปนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราเราอธิษฐานด้วยกันนะครับพระเจ้าครับขอโทษพระองค์จริงๆถ้าหากว่าเราเป็นเหมือนอิสราเอลโดยที่เราไม่รู้ตัวเป็นเหมือนเอฟราอิมในเวลานั้นที่ต้องถูกพระเจ้ากล่าวโทษที่ทำให้พระเจ้าเสียพระทัยขอพระเจ้ายกโทษให้กับเรา ตั้งแต่วันนี้ขอพระองค์ทรงให้เราเองวิ่งตามพระองค์ขอพระองค์ทรงให้เราแสวงหาพระองค์ขอพระองค์ทรงให้เราให้เกียรติพระองค์ขอพระเจ้าให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองให้เราทำสิ่งที่ถูกต้องขอปกป้องเราด้วยขออย่าปล่อยเราไปพระองค์เจ้าข้า ขออย่าตอบแทนเราตามการกระทำของเราตามความบาปของเราขอเมตตาเราทั้งหลายด้วยครับเราขอบคุณพระองค์ที่ตลอดทั้งวันนี้จะเห็นพระคุณของพระเจ้าด้วยขอบคุณพระองค์ครับที่ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าทรงอวยพรเราและเมตตาเรานะครับที่เราเองจะตอบสนองพระคุณของพระเจ้าอย่างจริงจังด้วยชีวิตของเราจริงๆครับสวัสดีครับ